สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนเล่นเกมนะครับผมหาเงินเข้า True Money นะครับแอปตัวนี้นะครับมันเป็นเกมผสมผลไม้ แล้วก็ทำภารกิจนะครับเราจะได้เป็นคะแนนเหรียญตรงนี้มานะครับสำหรับวิธีการเล่นเกมเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับกดเริ่มเกมปุ่มสีเหลืองนะครับก็รอโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วสำหรับการเล่นเกมนะครับการเล่นเกมมันก็จะเป็นนี่นะครับผมเกมผสมผลไม้นะครับเอาผลไม้นะครับผมที่เหมือนกันหน้าตาเหมือนกันนะครับเอามาผสมกันประมาณนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ นี่นะครับผม ก็วิธีการเล่นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับต้องเอาอันที่เหมือนกันนะครับถ้าเราอย่างเช่นนะครับเราเอาส้มมาผสมกับมะพร้าวแบบนี้นะครับผมมันก็จะไม่ได้คะแนนนะครับเราต้องเอาเหมือนกันนะครับผมแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่นะครับผมก็ดีเลยนั่นเองนะครับผมสามารถผสมได้แบบนี้เลยนั่นเองนะ เห็นไหมครับทุกคนนี่นะครับผมก็สามารถเล่นได้ทั้งวันนะครับเงาเงาเบื่อเบื่อนะครับผมก็มาเล่นได้นะครับเราจะได้เป็นคะแนนตรงด้านบนตรงนี้มาแล้วคะแนนที่เราได้มานะครับสามารถนะครับผมเอามาแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับก็ หนึ่งพัน คะแนนนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งวอไทยนะครับผมแล้วก็จะมีภารกิจรายวันด้วยนะครับนี่นะครับถ้าเราทำภารกิจนะครับเล่นเกมรวมผสมผลไม้นะครับหรือว่าทำภารกิจสองหัวใจนะครับเราก็จะได้รับนี่นะครับผมเป็นคะแนนตรงนี้มานะครับใครที่สนใจอยากทำนะครับเดี๋ยวเราไปดูการดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ
แล้วสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมให้เข้ามาที่คำอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นลิงก์สีฟ้านะครับผมคำว่าแอปสร้างรายได้เสริมนะครับผมตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผมลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับ
พอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมคำว่ารับด่วนนั่นเองนะครับหรือว่าจะกดดาวน์โหลดตรงนี้ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะครับผมนี่นะครับมันก็จะพาเราเข้าไปที่ Play Store นั่นเองนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างแรกนะครับให้เรามากดนะครับผมที่รูปนี้นะครับทุกคนเหมือนเป็นรูปคนนะครับแล้วก็จะเป็นตั้งค่ากดเข้าไปเลยนะครับให้เรานะครับผมเข้ามาลงทะเบียนก่อนเองนะครับก็จะมี Facebook แล้วก็ Google นะครับ ก็เลือกเลยนะครับผมว่าเราจะลงทะเบียนผ่านอะไรนั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากที่ครับผมที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นรางวัลมานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับผมแอปตัวนี้อย่างละเอียดนะครับมันเป็นแอปนะครับผมสร้างรายได้เสริมนะครับเล่นเกมเก็บคะแนนเหรียญต่างๆนะครับผมจากการทำภารกิจนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับก็มากดตรงนี้ได้นะครับทุกคนที่เป็น ไอ ดี นะครับเป็นคะแนนแบงค์สีเขียวนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับเรานะครับผมสามารถใส่ ไอ ดี ตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับทุกคนก็สามารถใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับ หนึ่งศูนย์สองสี่สามเก้าหกแปด นะครับเราก็จะได้มาอยู่ที่ ยี่สิบ คะแนนแบงค์เขียวตรงนี้นะครับสามารถกดส่งปุ่มสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็จะได้นะครับผมมาเก็บสะสมตรงนี้นั่นเองนะครับนี่นะครับจะเป็นคะแนนแบงค์เขียวนะครับหรือว่าเป็นคะแนนเหรียญตรงนี้นะครับจะสามารถนะครับแลกเปลี่ยนเป็น wallet ได้นั่นเองนะครับวิธีการทำนะครับทุกคนจากการเล่นเกมนะครับก็มากดตรงนี้ได้นะครับปุ่มสีเหลืองนะครับผมคำว่าเริ่มเกมนะ มันจะมีโฆษณาเดี๋ยวเรารอดูจนจบ หลังจากที่เราดูโฆษณานะครับผมจนจบแล้วนะครับเขาก็จะให้เรานะครับผมเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับมันเป็นเกมนะครับผมผสมผลไม้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนวิธีการเล่นเกมนะครับผมก็ง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็พยายามนะครับผมผสมผลไม้อันที่เหมือนกันนะครับผมมาอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนแค่นี้นะครับเราจะได้รับเหรียญด้านบนตรงนี้มานะครับเห็นไหมครับเหรียญตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมเก็บสะสมแลกเปลี่ยนด้านบนตรงนี้ได้นะครับสามารถนะครับผมเข้ามาดูรายละเอียดนะครับผมมันจะแลกเปลี่ยนเป็น True Money Wallet โดยตรงเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับทำภารกิจต่างๆนะครับผมตามนี้นะครับเราก็จะได้รับเหรียญตามนี้ไปเลยนะครับผมเห็นไหมครับแต่ละภารกิจนะครับสามารถมาอ่านดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมนะครับร่วมผลไม้หรือว่าทำภารกิจรับหัวใจประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็นะครับทุกคน จะมีตรงนี้นะครับผมรางวัลนะครับรางวัลนะครับถ้าเราเก็บนะครับผมคะแนนหัวใจนะครับตามที่กำหนดเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นคะแนนแบงค์สีเขียวมานั่นเองนะครับแล้วก็นะครับผมจะมีหลายฟังก์ชันมากมายนะครับสามารถมาดูได้นะครับผมดูโฆษณาประมาณนี้นะครับถ้ามันครบตามที่เขากำหนดไว้นะครับผมเห็นไหมครับหกสิบวินาทีนะครับเราจะได้มาอยู่ที่ห้าหัวใจนั่นเองนะครับผมดูนะครับว่านะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับถ้ามันเต็มหลอดนะครับเราก็จะได้หัวใจไปนี่นะครับดูโฆษณาประมาณหกสิบวิประมาณนี้นะครับแต่ว่านะครับผมไม่ต้องไปเล่นของเขานะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับทุกคนมีนะครับผมภารกิจมากมายนะครับผมว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนแต่หลักๆมันจะเป็นการเล่นเกมตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับสามารถเข้ามาเล่นเกมได้นะครับแล้วที่เข้ามาใหม่นะครับผมจะเป็นอันดับตรงนี้นะครับใครนะครับผมที่มี skill ในช่องทางต่างๆนะครับสามารถนะครับผมเข้ามานะครับตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นตรงนี้นั่นเองนะครับเหรียญนะครับผมสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับเหรียญนะครับทุกคนก็จะแลกเปลี่ยนนะครับผมถอนเข้า True Money Wallet ได้นะครับคะแนนเหรียญมันก็จะแลกตามนี้เลยนะครับสามารถดูรายละเอียดได้นะครับ แล้วก็จะมีแบงค์นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมสำหรับคะแนนแบงค์ตรงนี้นะครับมันจะได้ยากนะครับเพราะว่ามันต้องเชิญเพื่อนนะครับผมทำภารกิจถึงจะสามารถถอนได้นะครับผมเลยแนะนำนะครับผมให้เก็บสะสมเป็นคะแนนเหรียญตรงนี้เอาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยนะ